จะจับยังไง แล้วใครจะเป็นคนจับ
มันลูกใหญ่มากอะเนี่ย
เนี่ย
รอบสอง
นามิยกไม่ได้
ใครล่ะก็ต้องเจี๊ยบนี่แหละ
ก็สองคนไหม สองคนจับ
อ่า มันไม่ถนัดสองคนจับมันไม่ถนัด
อันนี้อ่ะจับเลย
ตัดเลยใช่ไหม
ตัดเลย
เออตัดเลย
ระวังนะหนึ่งหนักไหม
อืม นะ
เหรอมียางด้วยนะ
มียางด้วยนะ ระวังนะ
แล้วอีกลูกอ่ะ
อันนี้ยังไม่แก่อีกสักแป๊บนึง